สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ นำนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเพื่อเกษตรกร ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตร และหาช่องทางการตลาดให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดความเสี่ยงด้านการผลิตและการตลาด อีกทั้งสนับสนุนให้เกษตรกรทำการผลิตในรูปแบบ บี ซี จี โมเดล เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สมดุล ทั้งในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมกาดอนามัย ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอแม่ทะ พชอแม่ทะ เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอแม่ทะ และบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดตั้งตลาดพืชอาหารปลอดภัย ที่มีมาตรฐานรับรอง ภายใต้ชื่อว่า กาดอนามัย อยู่ในบริเวณสถานที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านอ้วน ตำบลนาครัว ตลาดเปิดบริการทุกวันพุธ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เปิดจำหน่ายครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเน้นการสร้างความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนในอำเภอแม่ทะ ในการเสริมสร้างสุขภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชน อีกทั้งสนับสนุนให้พื้นที่อำเภอแม่ทะ เป็นแหล่งผลิตอาหารพืชปลอดภัยที่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี พี จี เอส และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ช่วยสร้างช่องทางการตลาด เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ชุมชนมีแหล่งจำหน่ายและได้บริโภคอาหารแปรรูป อาหารปลอดภัยจากสารพิษที่ได้รับรองมาตรฐานการผลิต จี เอ พี พี จี เอส และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ สอง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ ได้มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตในช่วงเวลา หนึ่ง ปี สิบ เดือน เป็นรายได้รวมทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สาม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ ได้มีการเรียนรู้ และได้นำไปสู่การพึ่งพาตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ในการร่วมกันขับเคลื่อนงานในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่กาดอนามัยอำเภอแม่ทะนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กลุ่มเกษตรกรที่นำของมาขายนะคะ ว่ามีนิยามสามคำให้ตลาดนี้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวแล้วก็บอกว่ามาจากที่ไหนแล้วก็ขายอะไรแล้วก็ขอนิยามสามคำให้ตลาดนี้ด้วยค่ะ
ได้เจ้า สวัสดีเจ้า ปีหลานนะเจ้า สุขใจออร์แกนิกฟาร์ม at แม่ทะนะเจ้า ที่สวนจะมีหลากหลายอยู่เจ้า มีตึงผักตึงผลไม้นะเจ้า และที่สำคัญที่สำคัญมีสินค้าแปรรูปด้วยนะเจ้า สามคำของ กาดอนามัยก็คือ ครบหลากหลายเจ้า แล้วปะกันที่กาดอนามัยกู้วันพุธนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับจากสวนลุงคมนะครับ ไอ้ทางสวนเราเน้นไอ้ปลูกผักพื้นบ้านแล้วก็ผักตลาดทั่วไปผักพื้นพื้นบ้านก็มีไอ้ ผักชีต้นหอมหอมแบงแล้วผักทั่วไปก็มีผักสลัด ผักเคียว ก็อาหารแปรรูปก็มีน้ำพริกตาแดงนะครับ สวนลุงคม แล้วพบกันทุกวันพุธนะครับ
ก่อนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไร่เชตวันนะเจ้า สินค้าของเฮาหลักๆก็จะมีชาเชียงดานะเจ้า แล้วก็ชาใบมอน แล้วก็มีพวกลูกประคบ แล้วก็จะมีสมุนไพรแช่เท้าแชมพูมะกรูด อันนี้เป็นของแปรรูปนะเจ้า ก็จะเป็นสบู่มันเบอรี่นะเจ้า สบู่มันเบอรี่ กล้วยอบแห้งเป็นแผ่น แล้วก็บดนะเจ้า ชา จะเป็นชาขนาดทดลองนะเจ้า เป็นชาเชียงดากับชาต้านวัดนะเจ้า มีข้าวข้าวหอมนะเจ้า มันเบอรี่อบแห้งนะเจ้ามันเบอรี่อบแห้ง แล้วก็จะมีน้ำมันเบอรี่ มันเบอรี่สด ผักสดจากไร่นะเจ้า นิยามของไร่เชตวันต่อกาดอนามัยนะเจ้า สดสะอาดปลอดภัยนะเจ้า พบกันทุกวันพุธนะเจ้า
ขายอะไร
สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าติ๋ว อยู่บ้านนาคตนะคะ ในสวนป้าติ๋วก็จะมีกะหล่ำปี กะหล่ำดอก แล้วมีปลาร้า ปลาร้าเนี่ยหอม อร่อย <laughs> สามคำก็ สด หวานกรอบ
สวัสดีค่ะ
สวนผลไม้คนงามเป็นก้อมหนองมงค่ะขายส้มโอขายผักเคลแล้วก็สดจากสวนเลยค่ะปลอดสารเคมีด้วยค่ะ สดอร่อย หวานและปลอดสารเคมี
ขายอะไร
ชื่ออัญชลินปัสสานะคะ มาขายผลไม้ตามฤดูกาล อร่อยอร่อยสดๆจากสวนค่ะ สดส่งตรงจากดอย
ป้าจันนะเจ้าป้าจันคนงามเจ้า ก็มีมะเขือ มีไข่เจ้ามีกล้วยแล้วก็มีปีเจ้าปกติแล้วของแม่ก็เยอะกว่านี้เจ้าพอดีวันนี้ขายหมดแล้วเจ้า
ขอนิยามสามคำให้กาดอนามัยหน่อย
อ๋อกาดอนามัยที่มาเนี่ยเจ้าสดสะอาดและก็สบายใจคำว่าสบายใจก็คือ คนกินก็สบายใจ คนยะมาขายก็สบายใจเกษตรกรนะเจ้า ของเขาออร์แกนิก
นะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดอยหลวงดอนไฟนะครับ
นี่มาขายอะไรบ้างคะ
มียาหม่อง มีครีมนวด มีสเปรย์ไล่ยุงครับ มีชาบำรุงปอด มีไม้หอมครับ ปลอดภัยใส่ใจลูกค้าครับ
แม่จื่อมาลีมีเมืองเจ้าอยู่ไหลเมือง มีผักกูกับมีผักกูดเนี่ยค่ะ มีถั่วแล้วก็ เขือมะเขือเทศ แล้วก็มีถั่วลิสงสวยเจ้า ใหม่สดสะอาดเจ้า
จากกลุ่มไหนคะ
วิสาหกิจชุมชนชลบลจักรีครับลุงลิ้วครับผมสมศักดิ์สายวงเปี้ย
วันนี้มาขายอะไรบ้างคะ
พืชผักตามฤดูกาลในกลุ่ม และจะมี หลักๆเลยชะอม เชียงดาแล้วก็ผักกูดก็ผักตามฤดูกาลครับ วิสาหกิจชุมชนชลวนจักรีสะอาดปลอดภัยแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าศรีเจ้าจากบ้านประจำตำบลน้ำโจ้เจ้า จะปลูกทุกอย่างตีกิน กินทุกอย่าง <laughs> ตีเขาปลูกนะแล้วก็ส่วนที่เหลือที่อย่างมาเขาก็คือแบ่งขายแบ่งอย่างมาที่ในสวนก็จะมีเป็นกล้วยเป็นหน่อไม้เป็นผักของกินลำอ่าป้ากันติกาดอนามัยไว้ในเจ้าทุกวันพุธเจ้า
ขอบคุณค่ะ
เจ้า